เห็นชุดตัวอักษรที่ไหลลงมาไหมครับ นั่นคือ coding แต่แบบนี้มีให้เห็นในหนังไซไฟเท่านั้นนะครับ coding ในความเป็นจริงอยู่ควบคู่กับชีวิตประจำวันของพวกเรา มันคือเครื่องมือที่โปรแกรมเมอร์ใช้พัฒนาสิ่งอำนวยความสะดวกรอบตัวเรา มันสร้างความเปลี่ยนแปลงต่อหลายวงการอย่างรวดเร็ว ไม่ว่าจะเป็นการขนส่ง การท่องเที่ยว หรือที่เห็นได้ชัดที่สุดก็คงจะเป็นเรื่องของการเงิน
ก็ต้องปรับตัวตามเทคโนโลยี ในเมื่อสมาร์ทโฟนหนึ่งเครื่องเนี่ย มันสามารถที่จะทำให้คนสะดวกในการใช้ชีวิตได้ง่ายขึ้น ดังนั้นแล้วคนไม่ต้องเดินไป จ่าย ไม่ต้องเดินไปหา ATM แล้วครับ เขาสามารถมีมือถือเครื่องเดียว สามารถมีแอปพลิเคชันของธนาคารเนี่ย นะครับเข้ามาแล้วก็สามารถจ่ายได้เลย โดยไม่ต้องพกเงินสด หรือเดินไปกดเงินที่ธนาคาร ร้านค้าต่างๆ ก็เกิดการรองรับแล้ว ก็จะมีการให้รับการโอนเงิน มีพร้อมเปย์มีนู่นนี่นั่นต่างๆ รับโอนเงินจากธนาคารในทุกๆ ธนาคาร เพื่อง่ายต่อการจับจ่ายใช้สอย ธนาคารก็เลยเกิดการปรับตัวนะครับ ในเมื่ออยู่ไม่ได้ไงครับ ปิดสาขาลงเยอะเลยที่เราเห็นข่าวใช่ไหมครับ มีการลดจำนวนพนักงานลง เนื่องด้วยนะครับ disruption เข้ามา ธุรกิจเทคโนโลยีเข้ามา เกิดการปรับตัวครับ การจะอยู่ในสังคมก็ต้องมีการปรับตัวเกิดขึ้นนะครับ มันมีหลาย ๆ อย่างที่สามารถที่จะทำให้เขาเนี่ยได้เรียนรู้สิ่งใหม่ ๆ เทคโนโลยีใหม่ ๆ ที่จะเกิดขึ้นในการเปลี่ยนแปลงตัวที่ผมสนใจเนี่ยก็คือเรื่องของ cryptocurrency แล้ว จริง ๆ เขามีมานานแล้วฮะ มีมาตั้งแต่ปี 2009 แล้ว
Cryptocurrency เป็นระบบการเงินที่ไม่ถูกควบคุมโดยสถาบันการเงินหรือประเทศใดประเทศหนึ่ง มีที่มาจากโปรแกรมเมอร์ที่ตั้งให้เป็นค่าเงินสำหรับการแลกเปลี่ยน มีความผันผวนและการเก็งกำไรเหมือนค่าเงินจริงอย่างที่เราใช้กันอยู่ ค่อนข้างชัดเจนว่า coding และการเปลี่ยนแปลงอยู่กับเราอย่างใกล้ชิด แต่เราก็ไม่เคยทราบเช่นกันว่าโปรแกรมเมอร์จริงๆนั้นมีมุมมองอย่างไรในวงการของพวกเขาเอง